ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะครับ วันนี้ก็อยู่กับสมปากกระจับอีกแล้ว ก็อันนี้ชื่อน้อง
มินิครับ
โอเค วันนี้เรามาทำอะไรกันนะ มาเที่ยวใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเราดูชุดว่ายน้ำเซ็กซี่มากเลยอย่างนี้เนาะ นี่ เราเริ่มมานี่ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศข้างนอกแบบเป็นที่ที่เลิศหรูอลังเลอค่ามากพูดเลย ก็มีอะไรมากนี่ก็สปอนเซอร์หลักนะคะ ก็ไม่เท่าไหร่ห้องละสองหมื่นเบาๆ <laughs> อันนี้พี่ฝนสวยมาก อันนี้พี่คิง เป็นเขาเป็นสามีภรรยากันอยู่กันมานานแล้วเป็นน่ารักมากคู่จีนอะไรอย่างนี้เนาะก็นี่คือบรรยากาศของ อะไรนะ Marrakesh Resort and Spa แบบเซเลบมาเยอะมากก็นี่ไม่ได้เซเลบเหมือนกันเนาะพี่คิงเนาะ
พี่ฝนขอแว่นดิ
<laughs> นี่บอกเลยมือกล้องกล้องมีสองตัวจ้ะ เออ นี่คือบรรยากาศนะ คือแบบเออจริงๆ น่าเที่ยวมาก ใครมาผ่านหัวหินก็แวะมาได้พรีเซนเตอร์หลัก <laughs> ช่างกล้องก็มาพร้อมนางแบบชุดนางจ้ะ แล้วโฟกัสนะจ๊ะ <laughs> เนาะ นั่นนี้เห็นป่ะทะเลเอ็นอะไรนะสระมันยาวไปถึงนู่นนะแบบอะไรเลอค่าจริง ๆ อ่ะ
ถูกต้องเลย
เออพี่ฝนนี่เขาเรียกซุ้มอะไรนะ ไอเนี่ยที่ข้าง
ซุ้มสับปะรด อันนี้คือจากุชี่สับปะรด ค่ะ
มันเป็นแบบข้างในเป็นน้ำผุดๆอ่ะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่รู้ว่าผุดๆแล้วกันกุชชี่ ดูว่าข้างหลัง
เลอค่าจริงสไลเดอร์เห็นป่ะสีฟ้าๆอะ เนี่ยเดี๋ยวก็ว่าจะไปทำทรีทเมนต์สปากันแล้วเนี่ย <laughs> คือมันโหมาก ดูดูนางจ้า จ้า เออ อันนี้ เหมือนแล้วอ้วนเหมือนกันแล้วดูหลังแผ่นหลังยังใหญ่อ่ะ <laughs> โอเค ก็มีอะไรมากก็ ถ้าใครผ่านหัวหินก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะ นั้นพวกเราไปก่อนนะ พี่ฝนบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
บาย
ตากล้องตากล้องลงไปตากล้อง